สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ผมอยากจะมาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆให้พอมองเห็นภาพนะครับ ว่านะครับถ้าเกิดว่า สักวันหนึ่งนะอาจจะระยะเวลาอันใกล้หรือปีหน้าถ้าเกิดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย ไปเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียบ้างเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอ กับทีมชาติชุดใหญ่เขาเลยนะตลอดปี 2024 นะครับเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทีมชาติไทยเนี่ยยังไม่เคยได้เจอทีมชาติชุดใหญ่ของอินโดนีเซียเลย นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงทีมชาติชุดใหญ่ของอินโดนีเซีย ซึ่งนะครับทางมิสเตอร์เอริกโทเฮียนะครับ ก็ทำการรวบรวมนักเตะนะครับมาจาก เนเธอร์แลนด์โดยส่วนใหญ่นะ ทางยุโรปเข้ามาเป็นทีมชาติชุดใหญ่ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงการแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งนะครับ ทาง เอริกโทเฮียนี่ครับ ทำการ scout ดูตัวนักเตะในเนเธอร์แลนด์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็นำเข้ามาติดทีมชาติ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะลูกเสี้ยวชั้นปู่ย่าตายายนะครับ หรือนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องใช้การโอนตัวแล้วครับ ซึ่งรายชื่อนักเตะ นะครับและต้นสังกัดของอินโดนีเซียเนี่ย มีดังนี้นะครับผู้รักษาประตูนะครับมาเทนเพลนะครับจาก FC ดักลาสนะครับ สหรัฐอเมริกา เอมิลออเดโรจากสโมสรปาเลโมจากกันโชเซรีบีนะครับ นาเดโอ อากาวินาตานะครับจากสโมสรบอร์เนียว FC ในอินโดนีเซีย เอร์นันโดอารีนะครับ จากสุราบายานะครับอินโดนีเซีย เซราปราตมานะครับ จากมากัสซานะครับ สำหรับกองหลังนะครับ ริสกี้รีโดนะครับจากเปอร์ซิจาจาการ์ตานะครับอินโดนีเซีย คอดี้อามัดนะครับจากยะโฮดารุตัสซิมมาเลเซีย มิสฮิลเกอร์นะครับจาก FC ทเวนเต้จากลีกเนเธอร์แลนด์นะครับ จัสตินฮับเนอร์นะครับจากวูฟแฮมตันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจอิเซตนะครับจากเวเนเซียกันโชเซรีบี ซินดี้วอลนะครับจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสญี่ปุ่น เควินดิกนะครับจาก FC โคเปนเฮเกนจากลีกเดนมาร์กนะครับ อัสนาวีมังโกลัมนะครับจากสโมสรการท่าเรือประเทศไทย ปราตมาอาหารนะครับจากทูแบงคอกยูไนเต็ด เซนเพตินามานะครับจาก KAS ยูเป็นเบลเยียมนะครับ คาวินเวอร์ดองนะครับจาก NEC ใน ลีกเนเธอร์แลนด์นะครับ ดีนเจมนะครับ จากอีเกิลนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับกองกลางนะครับ อีวาเจนเนอร์นะครับจาก FC อูเทรคในลีก 2 ของเนเธอร์แลนด์นะครับโจนาธานโจทีเอออนนะครับจากสวอนซิตี้ ฟุตบอลดิวิชั่น 2 นะครับของอังกฤษริกกี้กัมบูย่านะครับจากเดวายูไนเต็ดอินโดนีเซีย เอเลโน ไรสเดอร์นะครับจาก PEC นะครับ KNVB นะครับ ลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับ มาเซลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับอยู่ในลีก 2 ของอังกฤษ ทอมเฮนะครับจากอัลเมเรซิตี้ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเอกกี้มาลานาฟริกกี้นะครับจากเดวายูไนเต็ดลีกของอินโด โจอี้เปลูเฟซี่นะครับจากรอมเมลเอสเคลีก 2 เบลเยียม ยาโคบซายูรินะครับ จากสโมสรในซูเปอร์ลีกอินโดนีเซียนะยันซายุรินะครับที่ก็มาจากสโมสรในซูเปอร์ลีกอินโดเหมือนกันนะครับสำหรับศูนย์หน้านะครับ โอเร โรเมนีนะครับจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ด ราฟาเอลสตาลนะครับจากบิสเบนโลนะครับลีกในออสเตรเลีย รามาทานชานันตานะครับ จากเปอร์ซิสเซโลนะครับสโมสรในอินโดนีเซีย สเตฟานโนลิลิปาลีนะครับจากสโมสร บอร์เนียว FC อินโดนีเซียนะครับ เซปเตียน บากัสการานะครับจากสโมสรเดวายูไนเต็ดอินโดนะครับ จะเห็นได้ว่ารายชื่อเหล่านี้นะครับเป็นรายชื่อนักเตะ นะครับของอินโดนีเซียในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับที่เขากำลังแข่งขันขับเคี่ยวกันอยู่ตอนนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะอินโดนะครับเขาผ่านเข้าไปใน รอบต่อไปนะครับในการไปแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 3 ทีมแล้วจะเอาแชมป์กลุ่มนะครับ 2 ทีมเหลือ 6 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ที่อินโดจะต้องไปลุ้นเนี่ย เท่าที่ผมดูรายชื่อนะครับ ก็จะมีนะครับนักเตะที่เด่นๆนะครับ ที่อยู่ในสโมสรต่างๆ ส่วนมากแล้วจะเป็นใน KNVB คัพในของเนเธอร์แลนด์นะครับถือว่าเป็นลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็จะมี ส่วนมากก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับแล้วจะมีเบลเยียมลีก 2 มาบ้าง มีของอังกฤษลีก 2 มาบ้างนะครับ อย่างสวอนซีนะครับก็อยู่ในดิวิชั่น 2 แล้วก็ ยังมีนะครับนักเตะจากสโมสร ในเบลเยียมนะครับในญี่ปุ่นก็มีครับในเดนมาร์กก็มี นะครับในกันโชซีรีบีนะครับเจอิเซตเนี่ยมาจากเวเนเซียเนี่ย เท่าที่ผมดูนะ ที่ผมตั้งข้อสังเกตคือนักเตะอินโดนีเซียในส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอายุ 20 กว่าถึง 30 ต้นๆนะครับ นักเตะเหล่านี้นะจะสามารถ เขาตั้งเป้าชุดนี้นะที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับในปีหน้าคือปี 2026 นะครับคือชุดนี้ที่ทางมิสเตอร์เอเล็กโทเนียนะตั้งเป้าหมายไว้นะ จะมีนักเตะที่อายุเป็น young blood ที่จะไปต่อถึงฟุตบอลโลกปี 2030 ได้เพียงไม่กี่คนนะ ในจำนวนนั้นมีจัสตินฮับเนอร์นะครับอายุ 22 ปี มาเซลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดเนี่ย นะครับอายุ 21 ปี อีวานเจนเนอร์นะครับ แล้วก็ ราฟาเอลวิลเลียมสตูอิตเนี่ยอายุ 22 ปีนะครับ นักเตะนี้มันจะมีประมาณ 1 2 3 4 5 คนนะครับ 4 คนครับที่อายุ ยังไม่เกิน 20 ต้นๆนะแต่ที่เหลือนะครับที่เหลือจำนวน 18-19 คนทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่นะครับอายุ 25-30 กว่า ดังนั้นนะครับ เราจะต้องมอง2ข้อถ้าเราไปเจออินโดนะครับถ้าเกิดว่าปีหน้าหรือต้นปีหน้าเราไปเจออินโดเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้นักเตะของเราตอนนี้นะ จะเห็นได้ว่าดีกรีนักเตะของเราในทีมชาติไทยของเราเนี่ย ถ้าจะว่าไปตอนนี้ทีมชาติอินโดนีเซียเป็นทีมโปร เขาใช้นักเตะที่มีเทคนิคชั้นเชิงหรือว่า ผ่านการเล่นในลีกเนี่ยในยุโรปมา ประมาณนะครับ 70-80% ในทีมของเขาตอนนี้ นะครับแต่ในลีกดังกล่าวเนี่ย จะมีตัวผู้เล่นนะครับที่อยู่ในท็อปลีกของเนเธอร์แลนด์ ประมาณ 3-4 คนเท่านั้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นลีกรองไม่ว่าจะเป็นจากอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเบลเยียม นะครับแล้วมีเสริมมาจากเจลีกวันนะครับ ซึ่งถ้าผมดู squad ตัวผู้เล่นเหล่านี้นะ ตอนนี้เนี่ยตัวผู้เล่นของอินโดเนี่ยเหนือกว่าเรา ถ้าเป็นชุดของอิชิตอนนี้นะเพราะว่าอิชิตอนนี้ถ้าเป็นชุดหลักๆของเราเนี่ย นะครับก็จะมีนิโก้นะที่ค้าแข่งอยู่ในบุนเดสลีกา2แล้วก็มีเจ้าเช็คนะครับอยู่ในเจลีก2นะครับส่วนเจ้าแบงค์เนี่ยเคยค้าแข่งอยู่ในเบลเยียมก็จริงแต่ตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยกับบุรีรัมย์ซึ่งก็อยู่ในสโมสรที่ดีนะระดับฝีเท้าก็ดีถ้ามีพี่เจเสริมลงไปก็ดีครับโจนาธานเข็มดียืนหลัง ก็ถือว่าเป็นมีนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับอยู่ในระดับที่ใช้ได้ แต่นะครับ ถ้าดูตามตัวผู้เล่นแล้วเรายังเป็นรองนะ เราต้องยอมรับว่าเรายังเป็นรองอินโดนีเซีย นะครับ นักเตะที่ ผมกล่าวมานี้นะครับเป็นนักเตะที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาตั้งใจนะต้องย้ำเขาตั้งใจไปฟุตบอลโลกปี 2026 ถ้านักเตะอินโดนีเซียชุดนี้นะมาชนกับทีมชาติไทยของเราในตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่เราจะแพ้อินโดนีเซียมีสูงมาก ด้วยคุณภาพนักเตะในทีมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูทีมโปรของเรานะ ถ้าเกิดเรารวมทีมเข้ามานะ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับเบนจามินเดวิสนะครับสุพนัทเหมือนตาโจนาธานเข็มดี แอนเดรียนสคอกมานะครับปีกขวาจากมันโมสโมสรในท็อปลีกสวีเดนอเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดฟูลแบ็กจากสโมสรเวสเตโรเอสเคจากลีกสวีเดน แล้วก็ทองอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเนี่ยเขาเป็นนักเตะ นะครับทีมชาติสวีเดนในรุ่นเยาวชน 18 ปีด้วย ซินวาแม็กเซสนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีก นะครับอาชิตพลคีรีรมกองหน้าชวาเบนอัลสบวกนะครับพิรวัตรฟินบาวเซนเตอร์แบ็กคาสรูทีมชาติเยอรมัน U18 สกอตคอนสเตเบิลกองกลางตัวรับดันดียูไนเต็ดทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ รุ่นนะครับ U18 ปี เอราวันกาดิเย่นะครับปีกขวาโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับจูดเบลกองหน้ากอร์โดบาในลาลิก้า2ตอนนี้กำลังจะย้ายทีมนะครับจูดเบลคิดว่าน่าจะมาที่อังกฤษนะครับ เฟลิปพาสเคนะครับกองกลางนะครับของโบรุเซียดอร์ทมุนด์บุนเดสลีกานะครับ ปรเมศอาจวิไลนะครับกองหน้าจูบิโลอิวาตะนะครับในลีก 2 ของญี่ปุ่นนะครับนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวานะครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ลีก 2 ของ บุนเดสลีกาแล้วนะครับในเยอรมัน สุภโชคสารชาติปีกซ้ายกองกลางตัวรุกนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรลีก 2 ญี่ปุ่นนะครับเอริกคาวนะครับ แบ็กซ้าย AGF อาอุสนะครับในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กคนคนนี้นะเอริกคาวเนี่ย ก็ยัง หวังจะติดนะครับทีมชาติของสวีเดนอยู่นะครับ ตอนนี้เราต้องรอดูไปเรื่อยก่อน สรวัตรโพสมันนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะนะที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือนักเตะที่มีอายุน้อยทั้งสิ้นครับ เมื่อถึง ฟุตบอลโลกก็จะมีอายุ 23 ปีนะครับ 24 25 ปีนะครับ ตอนนี้เขาอายุ 18 20 ต้นๆทั้งนั้นครับที่ผมไล่รายชื่อมาเนี่ย และยังมีอีกหลายคนครับ เราจะเห็นได้ว่านักเตะของเรานะครับ จะมีอยู่ในไม่ว่าจะเป็นใน เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ แล้วก็มีอยู่ในบุนเดสลีกานะครับ แล้วก็มีอยู่ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็มีอยู่ในลีกเอิงนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ มีอยู่ในลีกท็อปลีกของสกอตแลนด์นะครับ แล้วก็มีอยู่ในทีม ชาติเยอรมันในรุ่นเยาวชนนะครับ ค่อนข้างจะหลายคนและนักเตะเหล่านี้เนี่ย นะครับ มีอนาคตถึงขั้นว่าสามารถไปฟุตบอลโลกปี 2030 ได้ทุกคนครับ ที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ย ถึงแม้ว่านะครับอายุจะเฉลี่ยอยู่ประมาณนะครับ 18 19 20 21 22 23 ประมาณนี้อาจจะมีประสบการณ์ทางด้านการเล่นในสนามเนี่ยน้อยกว่านักเตะอินโดนีเซีย นะครับแต่เราได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมครับหนึ่งระดับเกรดของสโมสรของเราโดยเฉลี่ยเราสูงกว่า สโมสรของเด็กเราเนี่ยสูงกว่าอินโด ข้อที่ 2 คือเด็กเราไม่ใช่เด็กโอนตัว เป็นเด็กที่เป็นสัญชาติไทยโดยสายเลือดครับ ตามกฎหมายไทยพรบสัญชาติถูกต้อง นะครับ ข้อต่อมาคือเด็กเราอยู่ในช่วงอายุ ที่สามารถใช้งานไปได้จนถึงฟุตบอลโลกปี 2030 การแข่งขันกับอินโดเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้นะเพราะว่าเด็กเรายังอายุน้อยกว่า ประสบการณ์อาจจะน้อยกว่า แต่เกรดสโมสรนี่สิครับ ใครบอกว่าสโมสรสังกัดของเด็กเราที่อยู่ในยุโรปเนี่ยด้อยกว่าอินโดหรือด้อยกว่าชาติอื่น ผมบอกไว้เลยครับ ไอเดียสคอกมาเนี่ยครับจากสโมสรมันโมในสวีเดนเนี่ยธรรมดาที่ไหนครับ แล้วเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะโชว์ผลงานได้ดีด้วยนะอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเนี่ยเวสเตโร SK นะสวีเดนก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็อย่างพีรวัตรฟินบาวเนี่ยนะครับถึงจะอยู่ในคาสรูนะครับในลีกรองของ เยอรมัน แต่ก็เป็นสโมสรเก่าแก่ที่สำคัญของเยอรมันนะแล้วก็ติดทีมชาติเยอรมันU18ด้วยสกอตคอนสเตเบิลนะครับก็อยู่ดันดียูไนเต็ดนะขึ้นชุดใหญ่เลยนะครับทีมชาติสกอตแลนด์รุ่นอายุเยาวชนนะ ถือว่ามีอนาคตอย่างสูงมากเอราวันกาดิเย่นะครับอยู่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ จูดเบลนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ที่จริงแล้วผมก็ยังสงสัยนะ จูดเบลมาอยู่กอร์โดบาโอกาสได้ลงน้อยมาก นะครับ ผมว่าเป็นเรื่องทัศนคติและการสร้างทีมในสไตล์สเปนมากกว่า จูดเบลจริงๆแล้วเนี่ยเขานะครับมีฝีเท้าที่ดีมากนะตอนอยู่สเปอร์นะครับตอนอยู่อังกฤษเนี่ย ดีแล้วครับที่เขาจะกลับมาอยู่ในลีกอังกฤษนะ จะเป็นลีกรองหรือว่าลีกอะไรก็ช่างขอให้กลับมาอยู่ในพื้นที่ที่จูดเบลสามารถได้เล่นนะ ตรงจุดนี้จูดเบลไม่ธรรมดาครับ ผมคิดว่าไม่ได้น้อยหน้านะทีมใดเลยนะศูนย์หน้าคนนี้นะ อย่างเฟลิปพลัตเคเนี่ยจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับฝีเท้าเนี่ยอนาคตอีกไกลเลย เราอาจจะเสมอนะครับหรือสู้ได้ไม่ถนัดนักในช่วงปีแรก แต่เชื่อเถอะครับว่าผ่านไปอีก 2-3 ปีนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและถ้ามารับนะครับแท็กติกให้เร็วที่สุด แล้วก็มาบันทึก ใน record เป็นทีมชาติไทยให้ครบ3แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ให้ได้ซึ่งตอนนี้เราเหลือแค่4แมตช์เนี่ย ผมรับรองเลยครับว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยทีมนี้จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด และนะครับเราควรจะดึงเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดบรรยากาศบางอย่างในทัศนคติเยาวชนไทยนะ ให้เรามองการไปค้าแข้งต่างชาติเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันทำให้เด็กเราเนี่ยคิดว่าการไปค้าแข้งใน ยุโรปอย่างบุนเดสลีกากัลโช่เซเรียอาหรือว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกลีกเอิงเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไกลเกินฝันของน้องๆเรา สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างความฝันนะสร้างแนวทางสร้างเป้าหมายให้กับเด็กเราในประเทศ การพัฒนาเยาวชนตอนนี้น่าชื่นใจมากพัฒนาอย่างเข้มข้นนั้นดีครับทำไปให้เต็มที่เลย แต่ชุดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ถ้าเรานำนะครับนักเตะดังที่ผมกล่าวเนี่ยเอาเข้ามาร่วมทีมชาติไทยเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้หลายเรื่องตอนนี้เราพบกับทางตันนะนักเตะระดับโปรนะครับอยู่ในทีมชาติเราเนี่ยมีไม่ถึงครึ่งทีม การที่เราจะไปสู้นะครับเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลนะครับอินโดเนี่ยเขาโอนตัวนะ โอนตัวมาเต็มทีมเลยเขาไม่ได้โอนน้อยๆด้วยนะครับ อย่างมาเลจะเอาอาร์เจนตินามาทั้ง30กว่าตัวนะไม่ได้ทำเล่นเลยนะมาเลเนี่ย นะครับแล้วก็สุลต่านราชโฮท่านกะสร้างแบบสู้เลยจะไปบอลโลกให้ได้ นะครับอันนั้นเขาใช้เงินใช้ทองครับเขามีการโอนตัว แต่ของเราเนี่ยเราสามารถเรียกมาได้ได้มายังไม่ครบก็เรียกมาเรื่อยๆเพราะทรัพยากรนักเตะไทยเราในประเทศเนี่ยก็มีดีเยอะ นะครับเสริมกันเข้าไป ดีกรีเหล่านี้นะมันการันตีถึงฝีเท้าและเทคนิคฟุตบอลครับ เรื่องแบบนี้เราต้องนะครับทำเพื่อที่จะให้ทีมไทยเรายกระดับขึ้น และเพิ่มนะครับทัศนคติมุมมองให้กับเยาวชนเราภายในประเทศ แน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์คับขัน เราต้องรีบสร้างทีมแบบนี้โดยด่วนเลยนะครับ ถ้าเราจะมาใช้ทีมเดิมในการแข่งขันโอกาสตกรอบเอเชียเรามีสูงมาก และโอกาสที่เราจะตกรอบการคัดเลือกฟุตบอลโลกมีสูงมากเช่นกัน และแม้กระทั่งนะในแมตช์ที่เราจะต้องวนเวียนมาเจอทีมเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดมาเลเนี่ย โอกาสที่เราจะแพ้ก็มีสูงเช่นกัน อย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ท่านฟังว่า นักเตะอินโดนีเซียเขาอยู่ในลีกนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็น top league ของเนเธอร์แลนด์แต่ก็ไม่เยอะ แล้วมีลีกรองของอังกฤษนะครับ มีลีกรองของบางอย่างกันโชเซเรียอานะครับ เขาไม่ได้อยู่กันโชเซเรียอานะเขาอยู่กันโชเซเรียบีนะ จะเป็นลักษณะที่เป็นลีก2นะของอิตาลี แล้วก็ยังมีลีกมาจากเบลเยียมก็มี แต่ถ้าเรารวมนักเตะ young blood ที่ผมเอ่ยนามมาเป็นเด็กลูกครึ่งไทยเนี่ยไม่ได้โอนตัวเนี่ย ที่เขาโอนตัวในอินโดเราไม่ได้โอนตัว ระดับเกรดสโมสรเราโดยเฉลี่ยสูงกว่าครับ ถึงแม้ว่าเราเด็กเราจะเป็นเยาวชนเยาวชนสิดีครับ เป็นเยาวชนมากนะสิดีพอเราตั้งเป้าไว้ฟุตบอลโลกปี 2030 อินโดนีเซียซะอีกครับ ที่เขาสิ้นสุดฟุตบอลโลกปี 2026 เขาได้ไปหรือเขาพลาดก็แล้วแต่ เขาเหลือนักเตะเพียง 4-5 คนเท่านั้นเองที่สามารถเล่นฟุตบอลโลกปี 2030 ได้ มิสเตอร์เอริกโทเฮียต้องไปตามตัวมาใหม่ครับ และการตามตัวของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนำนักเตะลูกครึ่งของเราจากยุโรปนะ นักเตะไทยในยุโรปของเรามาเล่นนะ เพราะนี่คือการกลับมารับใช้ชาติของเราอะแต่ของอินโดเนี่ยเขาต้องทำการโอนตัวใช้เงินใช้ทองครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่อินโดลำบากกว่าเราเยอะ และนะครับนักเตะของเราสังกัดสโมสรเนี่ยกระจายมีอยู่ในลีกสูงๆทั้งสิ้นครับ ดังนั้นนะครับ เราควรจะรีบนำมารวมกัน เพื่ออนาคตที่ดี และเพื่อสร้างบรรยากาศฟุตบอลภายในของเรานะครับ ที่จะมุ่งตรงไปสู่ระดับอาชีพ และให้เด็กเราไปค้าแข้งต่างประเทศ ให้เด็กเกิด passion เกิดแรงบันดาลใจครับ ส่วนการพัฒนาภายในทำให้เต็มที่เลยครับ อันนี้ผมสนับสนุนเห็นด้วย แต่นะครับ เราไม่ต้องกลัวเกรงมากว่าเราจะลืมเยาวชน ไม่มีใครลืมเยาวชนหรอกครับ แต่ตอนนี้ท่านลืมข้อหนึ่งของ Japan Way มากกว่า คือการสร้างทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุด ทุกหน่วยทุกฝ่ายตอนนี้กำลังลืมเรื่องนี้ไปเกือบหมดแล้วครับ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เราไม่เหลือเวลาแล้ว ควรจะสร้างทีมลักษณะทีมโปรที่ผมกล่าวมาเนี่ยให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเรากำลังวนอยู่ในช่วงที่เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะ ปีหน้าเนี่ยเรามีโอกาสจะเจอเพื่อนบ้านเรานะครับ และเรามีโอกาสที่จะตกรอบเอเชียสูงมากนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังแล้วนะ ว่าอินโดนีเซียเนี่ยเกรดนักเตะไม่ได้สูงกว่าเรา จะมีประสบการณ์สูงกว่าเพียงอายุ แต่ผมเชื่อนะมันไล่ทันกัน และนักเตะส่วนใหญ่ 70-80% ของอินโด จะต้องปลดระวางครับ ไปไม่ถึงปี 2030 เอริกโทเฮียจะต้องโอนตัวใหม่ และต้องใช้เงินอีกมหาศาล แต่ของเราเนี่ยมันทำได้เลย เรียกเข้ามาและการเรียกนักเตะจากยุโรปนะอย่างจูดเบล ซินวาแม็กเซสเรียกเอราวันมาเนี่ย มันจะเกิดแรงบันดาลใจให้กับเด็กในไทยเราอย่างสูง ว่าแน่นอน นะนักเตะอย่างเอราวันอยู่ลีกเอิงได้ซินวาแม็กเซสเนี่ยอยู่พรีเมียร์ลีกได้เราก็ต้องไปให้ถึงเหมือนกัน นักเตะอย่างฟิลิปพาสเคเนี่ยอยู่บุนเดสลีกาได้ นักเตะไทยก็รู้สึกเยาวชนไทยก็รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ตัวแล้วแหละ เราจะต้องดูวิธีการเล่นพัฒนาฝีเท้า ทำทีมโปรแยกขาดจากการพัฒนาครับ พัฒนาพัฒนาให้เต็มที่เลย แต่อย่าลืมสร้างทีมชาติชุดใหญ่ และต้องสร้างด่วนที่สุดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่เหลือเวลาแล้วครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเเมศาสตร์วิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสัน passion แห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร